ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่เดอะมิงเกิลนะครับ จังหวัดระนองนะครับ ตอนนี้ขั้นตอนนะครับ ก็อยู่ที่ในเรื่องของการปูหญ้าเทียมนะครับ ที่นี่นะครับ ขนาดสนามประมาณเอ่อ สองพัน ตารางเมตรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ นี่ครับ ตอนนี้อยู่ในการปูหญ้าเทียมแล้วก็ตัดเส้นสนามนะครับอ๋อโอเคครับ ครับ ช่างวิทย์ก็ตัดนะครับ อันนี้เส้นโค้งนะครับ เส้นโค้งนะครับเส้นโค้งนะครับเส้นโค้งคือสนามเนี่ยคือทำเป็น สนามที่เป็นสองฟังก์ชันนะครับ ก็คือ อ่าเป็นสนามใหญ่นะครับเจ็ดคนแล้วก็เป็นสนามเล็กให้กับเด็กๆอะคาเดมี่นะครับ ฮะ ก็มีการกรีดนะครับกรีดโค้งนะครับ อ่านะครับ ตรงนี้นะครับงานส่วนตรงนี้นะครับ ก็คือในเรื่องของการลงกาวแล้วนะครับ สังเกตก็คือเป็นสนามสองฟังก์ชันนะครับ เส้นตรงกลางสนามก็จะมีสองเส้นอย่างนี้นะครับ พนักงานก็ไล่ลงกาวนะครับ ทีมงานไล่ลงกาวกันครับ มือตัดเส้นนะครับ ช่างแสนนะครับ นี่ครับอ่าเราเดิน ฮะก็ คอยตัดเส้นสนามนะครับ นี่ครับ ก็อีกไม่เกินอาทิตย์หนึ่งครับ จบแน่นอนครับโรยทรายโรยเม็ดยางนะครับ อ่านี่ฮะทีมตัดเส้นนะครับ อ่านี่ทีมช่างแสนนะครับช่างแสนนะครับ อ่าก็อ่า นะครับอ่าก็สั่งการในเรื่องของการตัดเส้นแล้วก็ อ่าลงกาวนะครับ เส้นนะครับ เส้นสนามตรงทุกเส้นนะครับ ช่างแสนนะครับ อ่าก็นี่ฮะ อยู่กับเรามาได้ประมาณสักปีหนึ่งนะครับ ก็ ฝึกงานตัดต้งตัดเส้นเรียบร้อยนะครับทำได้หมดแล้วนะครับ ผม เรามาดูกันนะ เส้นขอบโกใหญ่นะครับ ขอบโกใหญ่นะครับนี่ฮะ ก็ตัดเรียบร้อยตรงแดวเลยนะครับ ตรงเป๊ะเลยนะครับ เดี๋ยวนี้ ฮะ ก็ฝึกฝนครับ ฝึกฝนช่างใหม่ ๆขึ้นมาครับ ก็คนที่มีใจรักนะครับทำสนามฟุตบอลหญ้าเทียมเราก็ให้ความรู้นะครับ มาอยู่กับเรานะครับ ก็ให้ความรู้เต็มที่ครับ ในการตัดเส้น ทุกอย่างนะครับ รายละเอียดทุกอย่างฮะเทคนิคต่างๆฮะบริษัททีมเทิร์ฟเป็น แทบจะบอกว่าเป็นเจ้าของเทคนิค ต่างๆเลยก็ว่าได้นะครับ ครับผม ตอนมีตอนนี้ก็จะมีเส้นเส้น มีลูกค้าหลายรายนะครับ ถามเรื่องการตัดเส้นนะครับ ว่าหญ้าเส้นสีขาวเป็นการ ลงปูนขาวหรือเปล่าไม่ใช่นะครับเป็นเส้นขาวนะครับ นี่นะครับ เส้นขาวนะครับ ให้ดูนะครับ เป็นเส้นสีขาวครับ อ่าแล้วถ้าเกิดเราจะทำสนามที่แบบเป็น เป็นฟังก์ชันอื่นด้วยอย่างเงี้ยฮะอย่างสนามนี้นะครับ ก็จะมีเส้นเหลืองนะครับ อ่าสีส้มนะครับนี่ฮะ นะครับนี่ฮะ นี่ครับก็จะเป็นเส้นสีส้มนะครับ ให้ลูกค้าด้วยเพื่อสร้างความแตกต่างระหว่างการทำสนามเล็กกับสนามใหญ่นะครับ ที่นี่นะครับ ฝนตกอีกแล้วนะครับ มาอีกแล้วครับระนองเมืองแห่งฝนจริงๆครับ ต้องยอมครับ อ่าวันนี้ตกตั้งแต่เช้าเพิ่งพักตอนบ่ายสองไปฮะ อ่ามาประมาณสักนี่สี่โมง สี่โมงกว่านะครับ เอาอีกแล้วครับตกอีกแล้วครับ อ่าก็ลุยสู้กันไปครับ เม็ดยางพร้อมนะครับ ทุกอย่างพร้อมหมดแล้วนะครับ ทรายพร้อมเม็ดยางพร้อมเครื่องปั่นพร้อมก็อีกไม่เกินอาทิตย์หนึ่งฮะงานจบแน่นอนฮะถ้าไม่ติดฝนจริงๆนะครับจะอาจจะติดปัญหาเรื่องทรายนะครับทรายชื้น ฮะ ก็ต้องดูว่าว่าฝนจะตกกันกี่วันครับ ครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็ต้องต้องขอตัวไปก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวไปช่วยน้องๆทำงานครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ